ขายดีที่สุดมาหลายปีแล้วนะตัวนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะคะ วันนี้นะคะจะมาแกะกล่องตู้อเนกประสงค์นะคะ ขนาด 15 นิ้วนะคะของ NPE รุ่น MK15BAT นะคะ ถ้าเกิดจะพูดว่าตู้อเนกประสงค์ตัวไหนนะคะ ขายดีที่สุดในร้านนะคะ ให้จับมายืนเรียงแถวเลยแล้วให้ลูกค้าได้ฟังเลือกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะ จบที่ NPE MK15BAT นะคะ ขายดีที่สุดมาหลายปีแล้วนะตัวนี้เลยนะคะ มีสายชาร์จแบตเตอรี่มาให้นะ มีไมค์2ตัวหัวกลมนะคะ มีถาดมาให้ด้วยนะคะ มีคอไมค์เอาไว้เผื่อยึดแล้วก็เสียบไมค์ได้นะคะ มีตัวกันกลิ้งและมีตัวรีโมทมาให้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวฟังก์ชันการใช้งานที่ตัวนี้เนี่ยมีมาให้แบบครบครบอ่ะ เอาไปคือจบอ่ะ วัด โรงเรียน กลางแจ้ง ทุ่งนาสบายนะคะ เพราะมีแบตเตอรี่มาให้ในตัวแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังฟังก์ชันการใช้งานกันนะคะ ด้านหลังตัวตู้ของตู้ NPE MK15BAT ตรงนี้นะคะ เขาเน้นเคลื่อนที่นะ เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ในตัว ก็เลยจะมีตัวหูลากกับค่ะแล้วก็มีล้อมาให้ด้วยค่อนข้างแข็งแรงนะ ตัวล้อลากได้เลยนะคะ แล้วแบตเนี่ยต้องบอกว่าอึดมากๆนะ เคยเอามาเปิดลองได้แบบ 8 ชั่วโมงอะเล่นเพลงกันได้เลยนะคะ เขามีไฟ LED บอกสถานะดูจากเมนูตรงนี้ได้เลยนะคะ ฟังก์ชันมาครบๆ เต็มๆ นะ USB ได้ SD card ได้นะคะ กดเลือกโหมดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราจะเล่นโหมดไหนนะ Bluetooth ก็ได้นะ FM Stereo ก็มีมาด้วย ตัวนี้นะคะที่เขาจะมีไมค์ลอยมาให้แล้ว 2 ตัวนะคะ สามารถกดเปิดปิดไมค์ตรงนี้ได้เลย แยกไมค์ตัว 1 ตัวที่ 2 นะคะ แยกเสียงกันได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่พออยากจะเสียบไมค์เพิ่มนะคะ เสียบไมค์ช่อง 1 หมุนเสียงที่ช่อง 1 ตรงนี้นะคะ เสียบไมค์ช่องที่ 2 หมุนเสียงช่องที่ 2 ตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถเสียบเป็นกีตาร์ก็ได้นะ EQ 5 band ปรับแต่งเบื้องต้นเล็กน้อยมีมาให้แล้วด้วยนะคะ มีเสียง Echo สามารถเสียบสาย in out แบบ RCA ก็ได้ด้วยนะคะ และเสียง Master Volume อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงตู้ตัวนี้กันดีกว่าค่ะ
ตึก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 หยุดอยู่กับมองมือน้องจ้องมองที่หัวใจ บ่แม่นคนหล่อคนหล่อแต่ว่าอ้ายจริงใจเป็นไปได้ไหม มาคบกัน
ถ้าเกิดชอบหรือว่าถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ mk15bat นะคะ สนใจสามารถทักแชทได้เลยนะคะ ทัก LINE แอดก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ